โอเคฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Free Fire โหมดทั่วไปกับน้องรักกับน้ำนิน ใช่
ตูด
อ้าวลืมน้ำนิน
คิดข้างในเนี่ยมันใส่เสื้อเหมือนกันนะฮะ
แล้วอะไรวะ
มันไปไหนวะ
มันด่าเราอะดูมันด่าเราดิ
อยู่ไหนวะ ทำไมใส่เสื้อเหมือนกัน
เสือก
เฮ้ยมึงจะลงทำไม
แล้วไม่ เอา ไอ้
เสือกบอกพี่เนทเปิดมาบอกแล้วว่าเสือก
ทำไมวะ
หมวกก็มีเหมือนกันดีเท่าไหร่ก็ที่ไม่ใส่อ่ะ
ทำไม
โอ้ตั้งใจใจ
ทำไมเล่า แต่ทำไมเล่า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ได้ทำไมอาจจะทำไมเล่า
เงียบเลย ไปเลย พี่เนท
เออไอ้เหี้ย
อันนี้ก็อยากเจอก็เปิดจะพาเราเข้ามาเถอะว่าเธออยากเจอ มันจะโอเคว่าจะช่วยให้เรา
โคตรเบียวเลย โคตรเบียวอ่ะ
ออกไปไม่อยากอยู่กับพวกมัน มันพูดอะไร
น้องนี้เก่งมากเลย
พูดที่อะไรก็ไม่รู้
โอ้ยแปลงร่างเป็นลิงเฉยเลย
ทำไมพี่เนทปิดเลย
เปิดอย่างเงี้ย
มันเป็นที่อะไรมัน
ช่างแม่งอ่ะ
ได้ปืนคู่ลูกแม่
โคลุกแม่ มันจะเล่นปกติ
ว่ามันกำลังจะตายหรือไงฮะ
skill cooldown อยู่
ใครวางไอวอลละ ไอมีตัวขับรถ
รู้แล้ว
<laughs>
มีมาหาหนูเฮ้ยมีคน
มีคน
พี่เนทปิดไมค์
เออมีตัว
พี่เนทปิดไมค์พี่เนทปิดไมค์ปิด
นั่นน่ะยิงดิ
ไมค์ไอ้จูด
ตายดาว
พี่เนทอยู่ไหนอ่ะ พี่เนทมากับหนูหน่อย
โอ้ย
โอ้ย
เออ
เดี๋ยวเหมือนกันแล้วมันจะตาย พี่เนทปิดไหม
ทำไมก็เปิดไว้ดิ
พี่เนท
กลัวอะไร กลัวอะไร
ขอร้อง
กลัวอะไรก็ปิดอ่ะก็จะปิดทำไมล่ะ
แล้วมันสะท้อนกับหนูเนี่ย อันนี้ขนาดหนูยังไม่ได้เปิดนะเนี่ย แม่งยิงถังระเบิด
ถังระเบิด
ขี่สเก็ตบอร์ดดีกว่า เฮ้ยเห็นไหมพี่เนทดู หนูไปแล้วนะใครไปไหม ว้ายว้ายชิบหายดิว ไปสไกลเลยพี่นิด
ทำไม
เอ
ไปทำอะไร
เออดูดิ
ไม่มาไม่มา
มันแปลกๆนะ
ใครแบกก่อน
ใครแปลกใครแปลก
ลืมพูดคลิปมาแล้วจ้า
ว้ายเหี้ยชนแม่ง
เฮ้ยตัว ไอ้โง่ไอ้เหี้ย
คิวปิดตาย
โทษที
มาแลกฮีโร่มา
มันดูหลัง
ไอ้โง่ ไป ไอ้เหี้ยแล้วก็ต้องให้กูทุบ
ขอบคุณนะ
แหม
ขอบคุณนะ
เป็นไงปืนคู่มึงอะเออปืนคู่
ของอยู่นี่ขอบคุณนะ
เอาอีกแล้วเฮ้ย เออด้านหลังด้านหลัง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 
โอ้ยเหี้ย มึงเยอะจริงๆเลย โอ้ไม่ ศพเรียงกันเลยพี่นิด มึงเหลือคนเดียวแล้ว มึงไปฟังความหวัง
มันยังเหลือนะคน ยอดจริง
เออ
ตายตายตาย
เห็นแล้ว โอ้โห
ออกก่อนไม่เนี่ยออกก่อน ก็เป็นสองคน
เอาดิเอาดิใครแบกอ่ะ
โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบหูสิบลืมหูสิบ
ดูสิใครแบกอ่ะเอาดูดิ แล้วนี่นะปรับคู่ด้วย
ได้เลยจ้ะคนนี้ ขอจัดอันดับได้ไหม
เอาดิ
อาจจะ
อะจงไง
ไม่ได้อัพได้ครับถึง600หรือยัง
ถึงแล้ว
ฮะ
ครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทาง600
เออใช่
อยากดูพี่แม่คุณเราทำยังไงเนี่ยดูที่นอน
เออช่างแม่งดิ
ตอนนี้ฉันยังไม่มองเธอ แน่หนูกดไม่ได้หนูไปไม่ได้มันยังไม่มีคนโทรโอเค
ว้าว ทุกคน จะซื้อตัวอะไรดี วะ
Don't worry, I'm on the case.
ซื้อตัวอะไรดีวะ
Sharp claws cut deeply.
จุดจุดจุด
Sharp claws cut deeply.
ซื้อตัวอะไรดีวะ
มีเงินเลย
ไม่มีเงิน
มันต้องกี่บาท
ตังค์หมด
เมื่อตังเหลือ3,000ใช้เงินอะใช้เงินเปลือง ถูกตั้งเป็นหมื่นๆเอ้ยสมนึกดู เฮ้ย
เออดูเธอ มาไหนไว้นะไว้อะ
แม่
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมี
โอเค
ลง
สไตล์
ลงตรงที่มันมีกระดูก
ลงทำไมตรงที่มีกระดูก
เออมันจะได้ปืนขึ้น แล้วก็ยิง
ขึ้นไปทำไม
เออน่ะพาหนูลงหน่อยมันอยู่ตรง
จะจัดดับใช่ไหมเนี่ย
เออแต่เป็นแบบมันอยู่ตรงไหนไม่รู้
โอ้โหจะไปถึงไหมน่ะ
อยู่ไม่
จะไปถึงมันอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เคยเดินไปก็ได้ มันชื่ออะไร
มันไม่มีบ้าน
มันชื่ออะไร
สงสารแมมมอส
ใช่ของเงินหัว
โอเค
เชี่ย
ไปไหนไปทำเองไปทำเอง
เออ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 
เอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลย
โดนด่าซะบ้าง มีบ้านอยู่
โบแกนหมดติงอิ่มจนตัวแตกจอ
ถ้าหนูสุ่มได้ปืนอะไรหนูจะเล่นปืนนั้นจนจบเกม ปืนที่อะไรเนี่ย
ได้ปืนเล่นไม่เป็นด้วย
หนูจะไม่ทำอย่างนั้น
ชิบหายเลยนะ ขอปืน ชิบหายแล้วจะเล่นเป็นไหมเนี่ย
มันก็เป็นปืนได้
ขี้โมอ่ะ
ไอ้นั่นแหละที่โม ว้ายปืนแดง
ขี้โม
ปืนแดงหนูได้ปืนแดงจะด้วยนะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราเล่นกับน้องอยู่ เราบอกไปยังว่าน้องเราชื่ออะไร
บอกแล้ว
บอกไปแล้ว
ให้ทุกคนคอมเมนต์มาว่าจะ
เชี่ย กระดูกลอยได้
ไหน
แคปรูปก่อนไปทางหน้าปก
ไหนก็ดูอะไรได้
เนี่ยกระดูกลอยได้เนี่ย
ตรงนั้นเฮ้ย ก็ตรงนี้มันไอ้นี่ไหม
มันกระดูกลอยได้ ก็ขึ้นมาดิ
ก็นั่นแหละเจ๊
กระปะกระปิกระปิงปองเลยทำมึงจะแตกสอง
พี่เนยก็ไปดิกูเป็นพระเลยพี่เนยกลัวผี
จ้าไม่กลัวผีแล้ว เมื่อคืนยังนอนไม่หลับอยู่เลย
ใช่ ใส่พระไงพอพระกลัวผี
ใส่ทำไมวะ
นี่พี่เนยทำไมไม่ถ่ายอันนี้ดู ทำไมพี่เนยไม่ถ่ายนี้
ทำไม
มันก็ลอย
อันนั้น
เยอะกว่าอีกอะ
มันน่าจะกลัวกว่า สบาดาบาเดดอบดอบ
เราไปเถอะ
แค่มันเอาไว้วงอยู่ตรงนี้
เอาเหรอ มีปืนแดงพี่เนยปืนแดงมันใช้แค่กระสุนสีแดง
เซมบัต ถูกต้อง
และปืนที่หนูได้อันแรกมันใช้กระสุน
เจอปืนแดงด้วย
จริงเหรอหนูขอได้ไหมหนูขอได้ไหม
เจออีกอันหนึ่งอ่ะ
หนูขอหน่อยหนูขอ
เอาดิเอาดิ เอาดิฟ เอา
ไม่แล้วนะ
โอ้ย
ปืนแดงทั้งสองอันเลย
โไปจอดเอาสตาร์ไล่แฟนเตอซี่ ไปเลยแล้วกันเข้าวงเลย
ฮะ
เข้าวงเลย
ไปครับ รถไม้ในนี้ไม่มีเลย
โอ้
งานลงอีกแล้ว
เอาแยะไอ โอ้ย
ดูด้วยสิเมน
มีแผลวะ
ด้วยครับ
โอ้ไม่มี
เราจะลงเขากัน
ตกตาย
ตกใจหมดมาว่าอะไร
เอาไม่มีดูไม่ดูนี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 ่
แป๊บนึง
นี่ ปืนตะขออ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
พี่นิพาหนูไปเอาหน่อยดิมันโอเค
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ มันหายากนะ
เจอรถแล้วเดี๋ยวหนูจะขี่รถพาไป
เนี่ย
เจอรถ
ไม่โดน damage ด้วย เย้สไปเดอร์แมนทุกคนเราไปสไปเดอร์แมนกัน
แม่พาหนูไปหาหน่อย
ขับมาตรงนี้ก่อน
ไอ้เสียงจะไปหา
นี่ไม่เห็นตรงไหนอ่ะ อามิน
มันอยู่บนโต๊ะโตอ่ะ ตรงนี้เหรอตะขอนี่เหรอ
เออนั่นแหละเอาปืนไปด้วย ปืนมันอะเออนั่นแหละอันนั้นปืนตะขอ
รถไปค่ะรถ เดี๋ยวเราเอาไป
มันมาแล้ว
กำลังขี่รถไป
เออเจ็บเจ็บเจ็บ เห็นคนละ
ทำไมหนูไม่
เอ้าตาย
ทำไมหนูไม่ไปอ่ะ
โอ้โหตาย
ทำไมหนูไม่ไปอ่ะ
แล้วมินไม่ยังไม่เกาะไงตายแล้ว
เอาแล้วทำไงล่ะได้ให้หนูชุบเหรอชุบทันไหม
ไม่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 
มันอยู่ไหน
มันอยู่ตรงนู้น โอ้โหอยู่ไหนไม่รู้อะลืมละ
พี่เนตตายแล้วพี่เนตตายตรงไหน
ตรงไหนวะ
แถวนี้ไหมพี่เนต
ไม่
นี่ไงศพพี่เนตอยู่นี่
มันอยู่ด้านขวา มันไปแล้ว มันไม่อยู่แล้ว ยังไม่ได้สัก skill ยังไม่ได้ skill
ทำไมหนูไม่ไป
นั่นมันยังไม่เกาะนะไม่เราไปหาต้นไม้ ต้นไม้อ่ะ
อ๋อต้องหันไปตรงต้นไม้เหรอ
มันขึ้นถ้าเกิดมันขึ้นกากบาทแสดงว่ามันไปไม่ได้ ถ้ามันยังไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นกากบาทมันแสดงว่ามันไปไม่ได้ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นกากบาทมันก็ไปได้ อ่ะ เอาโน่นโน่นอันน่ะอันน่ะ ตัวหนึ่ง โอ้โห เออ
จัดอันดับไม่น่าเลย ไม่น่าเลย
โอ้
ที่ผ้าห่มหนู ว่าเธอทำ
โอ้ย
อะไร รักกันที่ ไม่ได้นะหนูจะไม่ตูนะ
ไอตูด
โอ้เรียกมาลอกกันเลยเนาะ
อ่า
เราจะไม่ให้พัดลมหนูเลยเหรอ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เออ
จะหันไปทางเดียวเลย